เริ่มต้นที่เมืองคาชิมะ เมืองเงียบๆทางใต้ของญี่ปุ่น เราได้พบกับโคอิจิ เด็กชายวัยประมาณ สิบสอง ปี ที่อาศัยกับแม่และตายาย หลังจากที่พ่อแม่แยกทางกัน ขณะที่น้องชายของเขา ริวโนสุเกะ อยู่ห่างออกจากเมืองฟุกุโอกะ กับพ่อ และเป็นนักดนตรีแนวอินดี้ ทั้งสองพี่น้องยังคงติดต่อกันทางโทรศัพท์ พูดคุยกันทุกวัน เหมือนยังอยู่ใกล้กัน แม้ชีวิตแต่ละคนจะแตกต่างกัน โคอิจิมักมีท่าทีนิ่งๆจริงจังในขณะที่ริวโนสุเกะร่าเริง สนุกสนานและเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ใจกลางของพวกเขาคือความคิดถึงซึ่งกันและกัน วันหนึ่ง โคอิจินได้ยินข่าวว่าเส้นทางรถไฟชินคันเซ็นสายใหม่จะเปิดใช้งาน โดยรถไฟจากฟุกุโอกะและคาโอชิมะจะสวนกันตรงกลางพอดี เด็กๆที่โรงเรียนเล่ากันว่า ถ้าคุณอยู่ตรงจุดตรงกลางที่รถไฟสองคันสวนกัน แล้วอธิษฐาน ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คาโอจิคิดว่าถ้าเราไปยืนตรงนั้นพร้อมกัน ฉันกับริวโนสุเกะจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เขาตัดสินใจจะเดินทางไปยังจุดที่รถไฟสวนกันพร้อมกัน กับเพื่อนๆสนิทสามคน ทั้งหมดเริ่มเก็บเงิน เตรียมข้าวกล่อง ซื้อตั๋วรถไฟและแอบวางแผนโดยไม่ให้ผู้ใหญ่รู้ ในเวลาเดียวกัน ฝั่งริวโนสุเกะได้อยู่กับพ่อ ก็ได้รับข่าวจากพี่ชายเช่นกัน เด็กชายคนนี้มีนิสัยซนและเป็นธรรมชาติมาก เขาชวนเพื่อนๆที่ต่างมีความปรารถนาในใจของตนออกเดินทาง เด็กๆสองกลุ่มจากเมือง เริ่มต้นการเดินทางโดยมีจุดหมายเดียวกัน จุดที่รถไฟซินคันเซ็นจะสวนกันระหว่างทาง พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคเล็กๆแบบเด็กๆเช่นหลงทาง ไม่มีตั๋วขากลับ หิวจนต้องแบ่งข้าวกล่องกัน หรือแม้แต่แอบหลบเจ้าหน้าที่สถานี แต่พวกเขาก็ช่วยเหลือกันด้วยมิตรภาพและความเชื่อในปาฏิหาริย์ ในที่สุดเด็กๆทั้งสองกลุ่มก็เดินทางมาถึงจุดนัดพบกลางทาง พวกเขาวิ่งไปที่ลานกว้างที่สามารถมองเห็นรถไฟทั้งสองฝั่ง เสียงรถไฟดังขึ้นพร้อมกันจากสองด้าน ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เด็กๆทุกคนรีบหลับตาแล้วอธิษฐานในใจอย่างตั้งใจ โคอิจิอธิษฐานให้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิม ส่วนคนอื่นๆต่างก็อธิษฐานในเรื่องของตน เช่นพ่อแม่หายป่วย ความรัก ความฝัน โปรดให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเถอะ เสียงรถไฟแล่นผ่านและสวนกันตรงหน้า พริบตาเดียว ทุกอย่างเงียบลง เด็กๆลืมตาขึ้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างทางกลับเด็กๆเริ่มคุยกันเกี่ยวกับคำอธิษฐาน บางคนรู้สึกผิดหวัง แต่โคอิจิกลับเริ่มเข้าใจว่าบางอย่างก็เริ่มตระหนักว่า บางทีปาฏิหาริย์ไม่ได้อยู่ในช่วงเสี้ยววินาทีของรถไฟสวนกัน แต่มันเป็นการที่น้องและเขาได้ร่วมมือกัน มีความหวังและได้พบกันอย่างแท้จริงต่างหาก เมื่อกลับถึงบ้าน โคอิจิบอกแม่ว่าผมอยากอยู่แบบนี้ต่อก็ได้นะ แต่ไม่ต้องกลับไปก็ได้ คำพูดที่สื่อให้ถึงการยอมรับในความจริง และการเติบโตภายในของเขาอย่างงดงาม หนังจบด้วยภาพของพี่น้องที่ยังคงอยู่ห่างกันเหมือนเดิม แต่หัวใจของเขาไม่ได้ไกลกันอีกต่อไป ภาพสุดท้ายคือรอยยิ้มอ่อนๆ แห่งความเข้าใจและการเติบโตของเด็กชายที่ชื่อว่าโคอิจิ
และริวโนะสุเกะ